ไม่รู้ อ่ะชอบก็จีบนะครับก็คือเป็นเพลงในอัลบั้ม The Eight ของริทนี่แหละครับก็คือมามากับจียอนเนาะจียอนก็คืออัลบั้ม The Eight เหมือนกัน The Eight ก็จะมีทั้งหมดแปดศิลปินด้วยกันนะครับมีมีริทมีจียอนนะครับมีเซนนะครับมีน้องสิงโตพี่รุจพี่แก้มนะครับมีพี่โดพี่ป๊อปนะครับแล้วก็มีใครนะคนหนึ่งแกรนใช่แปดศิลปินแปดเพลงแปดสไตล์นะครับมีอัลบั้มกันหรือยังเอ่ย มีแล้วก็คือแฟนคลับริทก็ส่วนใหญ่จะมีแล้วนะครับแต่ว่าเสื้อขาวๆกระโปรงดำๆน่ารักน่ารักนะครับถ้าเกิด ยังไม่มีอัลบั้มอัลบั้มนะครับก็หาซื้อได้เนาะราคาเท่าไหร่นะ ฮะ ริทก็ไม่เคยซื้อ อ่ะราคาร้อยกว่าบาทนะอยากให้ลองอุดหนุนกันดูหรือว่าหรือว่าถ้าใครแบบว่า ไม่ชอบฟังแบบว่าโดยใช้เครื่องเล่น ดี วี ดี หรือ ซี ดี อะไรอย่างนี้ก็สามารถโหลดเข้ามาฟังในมือถือได้นะครับโดยกดดอกจันหนึ่งสองสามนะครับสองแปดเก้าเก้าดาวน์โหลดได้ทุกเพลงในอัลบั้ม The Eight เลยนะครับมีทั้งเพลงเต็ม เอ็ม วี ริงโทนแล้วก็เสียงรอสายเลยนะครับได้ทุกอย่างทุกอันนะ โหลดยังนะ ว้าว เบอร์อะไรเดี๋ยวโทรไปหาจะรู้ว่าโหลดยังเออเออนี่ ให้มันรู้ไป นี่ อ่ะ ถึงโหลดไม่โหลดก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ขอแค่มีฤทธิ์ในใจนี่ก็พอใจแล้วนะครับ อ่ะฟังเพลงแรกไปแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ฟังเพลงของจียอนนะเพลงภาษาอะไรนะเอ้ยไม่ใช่ เพลงชื่อว่าอะไรนะ สอนภาษารักครับฝึกพูดนี่นะแต่ละแฮแต่ตัวตัววละง่ายไปไหนล่ะไม่อยู่แล้วเออไม่กล้าแซว เขายังอยู่ไหมอ่ะยังอยู่นั่นน่ารักไหมสาวเกาหลี น่ารักเนาะน่ารักเนาะสาวเกาหลีแบบจียอนเนี่ยเป็นคนที่มีข้อดีสำหรับทุกอย่างเลยนะครับ สวยถูกไหมสวย ร้องเพลงเพราะนะครับเต้นเก่งหุ่นดีที่เล่นเป็นกันเองนะครับนี่คือจียอนจียอนแต่เสียอย่างเดียวครับ เสียคือดิชอบคนไทยครับ โดยโดยเฉพาะคนไทยที่ถือป้ายเขียวๆเนี่ยแบบโคตรชอบเลย นี่ รู้รู้อยู่ว่าในใจคิดอะไรบอกว่า น้องฤทธิ์ถ้า ถ้าไม่ได้ชอบจริงก็อย่าพูดได้ไหม พี่ก็รอมานานแล้วใช่ไหมครับนะเออวันหลังถ้ามีโอกาสเราก็ค่อยหลังฉากด้วยกันนะครับ หมายความว่าพูดปะทักทายพบปะทักทายกันไม่ใช่อย่างนั้นนะอ่ะก็สำหรับเพลงในอัลบั้ม The Eight นะครับสำหรับนี้คือชอบก็จีบนะครับจบไปแล้วนะครับได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมากเลยนะครับจากทุกๆคนนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับส่วนอีกเพลงหนึ่งนะครับก็คืออยู่ในอัลบั้มอัลบั้มทำไมพูดติดขัดจังเลยเนี่ยอืมวันนี้พูดติดอ่างแต่ว่าก็ยังติดใจทุกคนอยู่นะครับนะ ทำไม เสี่ยวไหม เสี่ยวก็ทนทนฟังหน่อยนะครับมุกลึกก็คิดได้แค่นี้แหละ อ่ะก็สำหรับอัลบั้ม The Eight จบไปแล้วมาต่อกันที่อัลบั้ม The Star นะครับสำหรับเพลงแรกในชีวิตของลิศนะครับ How to ครับ